สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สามสิบหก นะครับผมพบ พบกับผมเช่นเคยนะครับ ที่ช่อง Thorn พระเครื่องนะ วันนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับผมได้พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินมาเช่นเคยนะครับ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่รู้จักกันเขาแบ่งให้มานะครับผม จะเป็นพิมพ์อะไรนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ว่าเป็นพิมพ์ อะไรนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ ห้าชายเขาดูยังไงนะครับ ที่ เขาบอกกันมานะครับให้เขาเขานับฝั่งนี้นะครับ นับฝั่งนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเขานับฝั่งนี้นะครับ อ่าไม่ใช่ว่านับฝั่งนี้นะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ฝั่งนี้ไม่ใช่นะครับ นับฝั่งนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ อ่าเขานับฝั่งนี้นะครับ เอฟ ซี อ่าอันนี้หลายๆท่านรู้นะครับ แต่อาจจะมีบางท่านอาจไม่รู้ว่านับยังไงนะครับ อ่า อ่าเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆองค์ก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะ เอฟ ซี นะ อ่านี่เลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ พระนะครับหน้าตาท่านนะครับ ก็ยัง เห็นชัดเจนนะครับ ถึงจะเป็นพระที่ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ ยังเห็นชัดเจนนะครับ เอฟ ซี นะครับ เนื้อหานะครับ ออกเหลืองอมเขียวนะครับ อ่าซอกคอนะครับ สวยลึกนะครับ อ่าองค์ล่ำๆนะครับ องค์ล่ำๆสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตามซอกรักแร้เนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆน้ำทองวิ่งนะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับ ด้านข้างก็จะมีร่องรอยตะเข็บข้างนะครับแต่เราจะเห็นร่องรอยตะเข็บข้างนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ พระจะมีวรรณะออกเหลืองอมเขียวนะครับ องค์นี้นะครับก็จะมีตะกันคราบตะกันสีดำๆนะครับคราบตะกันสีดำๆนะครับ ดูใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานก็จะบอกบ่งบอกเลยว่าเป็นภาพหล่อโบราณเลยนะครับ ก็จะเป็นก้นมะละนะครับ มีการตกแต่งตะไบบ้างนะครับ มีใต้ฐานนะครับอ่านี่เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ ชอบก็ทักได้นะครับ ชอบทักได้นะครับ เอฟ ซี องค์นี้นะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ หกพัน บาทนะครับ เปิดไว้ที่ หกพัน บาท อ่า เอฟ ซี ท่านใดชอบนะครับ ถูกใจนะครับ สามารถ โทรมาต่อรองราคาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ นะครับ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม อ่า นี่นะครับ เอฟ ซี อันนี้เปิดไว้ที่ หกพัน บาทนะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาลงกล้องกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะ เอฟ ซี นะครับ นี่นะครับ อ่า นี่เลยนะครับ หน้าตานะครับ เบ้าตาจมูก ตามีเม็ดขี้ตา มีปากนะครับ ปากหลวงพ่อก็ยังติดสวยคมนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ อันนี้ส่องให้ เอฟ ซี ดูเลยนะครับ เหมือนว่า เอฟ ซี เนี่ย ได้หยิบกล้องส่องเองเลยนะครับ นี่ นี่เห็นไหมครับ อ่า เนี่ยครับ ที่ผมบอกว่าซอกรักแร้นะครับ คล้ายๆจะเหมือนจะมีน้ำทองวิ่งนะครับ เนี่ยครับ ส่วนสนิมนะครับ ก็จะเป็นตะกันสีดำๆนะครับ มี ตรงนี้นะครับ ก็จะมีออกน้ำตาลอมดำบ้างนะครับ เนื่องจากว่าพระองค์นี้เป็น เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ เป็นพระที่ผ่านการใช้มานะครับ เนี่ยครับ ตามซอกนะครับ มีความเก่าความแห้งนะครับ วรรณะเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวดูด้านข้างกันนะครับ เอฟ ซี นะ นี่ครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นเป็นตะเข็บนะครับ เป็นตะเข็บข้างนะครับ อ่า นี่นะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ หกพัน บาทนะ เอฟ ซี นะ อ่า เก่าๆแบบนี้ได้ไปถือว่าคุ้มครับ เนี่ยครับ เนื้อหานะครับ นี่ครับ เนื้อหาเก่ามากครับ เอฟ ซี เก่าๆนะครับ อ่า เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ เอฟ ซี นะครับ ดูด้านหลัง อ่า นี่เลยนะครับ ด้านหลังก็ เหมือนเดิมครับ มีความเก่านะครับ มีความเก่า มีความ เนื้อโลหะที่เก่าๆ เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ครับ อ่า ดูใต้ฐานกันนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดได้ไปนะครับ เอาไป ขึ้นคอประดับบารมีท่านได้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของใต้ฐานนะครับ ก็จะเป็นหลุมนะครับ เป็นก้นมะละนะครับ ยังมีเม็ดขี้เบ้า มี ยังมีขี้เบ้านะครับ เนี่ยครับ ขี้เบ้าดิน นะครับ เบ้าดินนะครับ ยังมีอยู่นะครับ ติดนะครับ อ่านี่เป็น ดินขี้เบ้านะครับเนี่ยครับตรง ใน ร่องนะครับ อ่านี่เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับโอ้นี้เปิดไว้ที่ หกพัน บาทนะ ผมเปิดไว้ที่ หกพัน บาทนะครับ เอฟ ซี ท่านใดดูแล้วชอบดูให้ชอบก่อนนะครับ เอฟ ซี ดูให้ชอบก่อนครับดูให้ชอบค่อยทักมานะครับดูให้ชอบนะครับ ดูให้ถูกใจนะครับ อ่านี่เลยนะครับ ผมนี้ผมเปิดไว้ที่ หกพัน บาทนะ เอฟ ซี นะเปิดไว้ที่ หกพัน บาทอ่าถ้าชอบยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ นะครับเก่าเก่าเก่าจริงนะครับแบบนี้นะครับ ส่องเหมือนเหมือนท่านได้จับกล้องส่ององค์จริงเลยนะครับนะครับ อันนี้ลงกล้องให้ดูเลยนะครับนี่ นะครับหน้าตาเอกลักษณ์หน้าตาท่านนะครับ นะครับ แบบนี้ไม่เก่าได้ไงครับ เอฟ ซี นะครับแบบนี้ เก่าอยู่แล้วครับ นะครับ ผมหมุนไปรอบๆนะส่งส่องให้ เอฟ ซี ดูรอบๆเลยนะครับ อ่าเนี่ยครับ อ่านี่เลยนะครับนี่นี่ กดมาด้านหน้าแล้วนะครับอ่าองค์นี้เก่าครับ เอฟ ซี อันนี้เปิดไว้ที่ หกพัน บาทนะครับเปิดไว้ที่ หกพัน บาทอ่าถ้าชอบก็ โทรมาสอบถามหรือแอดไลน์มาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม อ่านี่เลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ เนี่ยครับ อ่าไม่ต้องลงกล้องก็ได้ครับนี่เห็นดูเลยนะครับเห็นความเก่าเลยนะครับนี่ครับ อ่านี่เลยส่องให้ดูชัดๆเลยนะครับ เอฟ ซี นะครับ นะครับ อ่านี่ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับฝากกันไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ